ขัดทองให้สะอาดให้เงาก่อนส่งไปวางขายหน้าร้านทำยังไงไปดู เป็นแผนกที่จะทำให้สร้อยของเราเนี่ยสะอาดแล้วก็สวยงามพร้อมเอาไปขายให้กับทางหน้าร้านนะคะ เสร็จแล้วค่ะนี่ ในเมื่อมันสะอาดแล้วเดี๋ยวเราจะไปล้างก่อนที่จะเอาไปเข้าเครื่องปั่นต่อ อันนี้หลังจากที่เราล้างน้ำเสร็จเราจะเอามาลงเครื่องปั่นต่อ ซึ่งเครื่องปั่นเนี้ยจะมีน้ำยาเพื่อทำให้สร้อยเงา และจะมีการใส่ลูกกันของเรานะคะเป็นเม็ดๆกลมๆเล็ก ๆ แบบนี้ ตัวเนี้ยมันจะค่อยๆไปขัดสร้อย จะทำให้สร้อยเนี่ยออกมาเงางามสวยงาม เดี๋ยวเราจะมากดเริ่มต้นการปั่นสร้อยที่เราทำความสะอาดกัน เริ่มแล้วนะ1 2 3อันนี้เราจะเปิดไว้ที่อยู่ 20 นาทีนะคะ หลังจากครบ 20 นาทีเสร็จเนี่ยเครื่องจะหยุด แล้วเราจะเอาทองออกมาไปอบให้แห้งนะคะ โอเค หลังจากที่เราปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการอบทองเพื่อให้ความชื้นออกจากทองทั้งหมดนะคะ อันนี้เราจะต้องเอาไปอบให้แห้งนะคะ เนื่องจากว่าถ้ามันแห้งไม่ดีพอ มันจะทำให้น้ำหนักทองเนี่ยเพี้ยนได้ โอเค รอ 2 ชั่วโมง แล้วเราก็จะได้ทองที่สวยเงางามเหลืองอร่ามแบบนี้เลย